แต่นั้นเอง
<laughs> อยากได้คืน
เออ
นะคะ
ตั้งสามแสนกว่า
คุณก็เคยผิดศีลข้ออทินนามาไง ข้อลักทรัพย์ นะคะ คุณลองนึกดูดีๆสิ เคยเบียดเบียนทรัพย์ผู้อื่นไหม อาจจะเป็นสิ่งของ ลักขโมยอาหารการกิน ผลหมากรากไม้ ผัก ผลไม้ ของใครไหม หรือไปเอาอาหารจากที่วัดกลับมาบ้าน หรือ ลักทรัพย์อะทำให้ผู้อื่นเสียทรัพย์โดยที่เขาไม่เต็มใจ อะไรอย่างเงี้ย ใช้เทคนิคการตลาด ในการที่กลยุทธ์ที่ไม่ไม่สอดคล้องกับหลักธรรม มีไหม
ส่วนมากมันถ้า ไอ้อย่างอืมไม่ผมไอ้อยากไปลักทรัพย์หรืออะไรเนี่ย
อันนี้อาจารย์ถามไงถ้าไม่จริงคุณก็ตอบว่าไม่จริง
ไม่เคยไม่เคย ไม่เคยขโมยของใคร
ค่ะ
แต่ว่าถ้าอย่างว่าเอาของเข้ามานิดๆหน่อยอะไรเงี้ยโดยที่เจ้าของไม่บอกแต่ถือว่าเป็นอะไรบางครั้งเราหยิบมาแค่แค่พอกินพอใช้อย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่ได้
อาจจะมีเอ่ออาจจะมีครับ
มีเป็นเป็นกรรม ที่คูณด้วย ร้อยแล้วก็คูณด้วยพันหมดนะร้อยเท่าพันทวีเวลาใช้กรรม
อืม อืมอืมอืม
นะคะ
แต่ว่าคิดว่าไม่ถึงขนาดที่เราเสียไปตรงเนี้ย
แม้ว่า มูลค่าของอ่ะที่จะเป็นกรรมเนี่ยนะพระพุทธองค์ท่านตีมูลค่าตั้งแต่หนึ่งบาทขึ้นไป
อืม อืม
ถือว่าเป็นกรรมที่คุณต้องชดใช้หมดเลย
ใช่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 
เพราะฉะนั้นของที่คุณหยิบมามันถึงหนึ่งบาทไหม
มันก็เกินอ่ะคงจะเกินนะ
เกินคุณต้องใช้ เอาหนึ่งร้อยคูณแล้วก็เอาพันคูณดู เวลาที่คุณใช้คุณจะใช้เท่านั้นนะ
ครับ
กี่ครั้งต่างกรรมต่างวาระ
อืม
<laughs> แล้วเคยยืมของใครแล้วไม่ใช้ไหม ยืมเงินใครแล้วไม่ใช้มีไหม นึกดูดีๆ ยังใช้เขาไม่หมดอ่ะ
แต่เจตนาว่าจะโกงอะไรเงี้ยไม่มีแต่ว่าบางครั้งถ้าว่ายืมมาแล้วใช้ยังไม่ครบใช้ไม่ครบเลยอะไรอาจจะมี
อ่านั่นแหละก็เป็นวิบากกรรม ทีนี้มันมีกรรมมารวมตัวกันอีกข้อหนึ่งกับข้อมุสา
อืม
คือแบบโกหกนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย
อืม <laughs>
ไม่ไม่รู้ว่าหน่อยหรือมากอ่ะคุณเคยโกหกมา
ครับครับ แต่ทุกคนนะมันมัน
ไม่ทุกข์ค่ะ
เปล่าก็ก็ ในชีวิตอ่ะมันต้องมีแน่ๆไม่ไม่ไม่ผมผม
อย่าอย่ามาเหมาว่าอาจารย์โกหกไปกับคุณด้วยดี
เออไปตัวชีวิตอ่ะผมผมไม่ค่อยจำเรื่องนี้ไงเพราะว่าอาจจะมีมีผิดแน่ๆคนเรามีผิดแน่ๆผิดถูกต้องมี
อ้าว เดี๋ยวนะ ที่ยิ่งคุณบอกว่าผมไม่จำเรื่องนี้เนี่ยดีแล้ว
แต่ยอมรับ
เพราะว่ามนุษย์เนี่ยเวลาทำกับคนอื่นนะจำไม่ค่อยได้ แต่เวลาที่คนอื่นทำกับเราจำแม่นมาก
อืม
แล้วทำไมเพื่อนยืมเงินคุณแล้วไม่คืน
อ่าฮะ
เพราะกรรมมารวมตัวกันผิดศีลสองข้อนะคะคือข้อมุสากับข้ออทินนา
อืม ครับ
นะคะ การที่คุณเอาทรัพย์ของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินหรืออะไร หรือคืออย่างของวัดเนี่ยของสงฆ์เนี่ยยิ่งไม่ได้เลยนะ
อืม
กรรมจะตามทันเร็วมาก ทีนี้กรรมข้อมุสาคือ คุณเวลาที่คุณหลอกคนอื่นน่ะ คนอื่นเขาก็เจ็บใจนะ ถึงแม้เขาจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัว คนเราไม่ชอบให้ใครโกหกใช่ป่ะ เวลาใครมาโกหกเราอ่ะคุณเคืองไหม จับได้ก็ไม่ชอบ
ครับ
ใช่ป่ะ
ครับ
จับไม่ได้ก็ไม่ชอบ เหมือนคุณไปซื้อของสองร้านเนี่ย อีร้านเนี่ยคนขายมันก็ล่อนมากเลย กับอีกร้านเนี่ยคนขายซื่อ
<laughs>
คุณจะซื้อร้านไหน
อืมซื้อคนซื้อ
ซื้อคนซื่อ แต่มนุษย์เนี่ยคิดแค่นี้คิดไม่ออกชอบกระล่อน <laughs> ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเวลาถึงเวลาก็ต้องใช้กรรม ก็เราเคยโกหกเขาไว้ถึงเวลาก็มีคนมาโกหกเราบ้าง
อืม
แล้วเราก็จะไปเชื่อเฉพาะคนที่โกหกนี่คือวิบากกรรมพูดแค่นิดเดียวคุณก็ให้เขาแล้ว
ใช่ ใช่
อืม
ใช่ป่ะ
ใช่
ก็คุณน่ะเคยพูดแค่นิดเดียวคนอื่นเขาก็หลงกลคุณเหมือนกัน
อืม
ก็
อืม
<laughs> เขาก็เชื่อคุณมาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็จะมีสิ่งที่มาย้อนเกร็ดมังกรนะคะ คนที่เคยโกหกคนอื่นมาทุกคนนะ เวลามีใครมาบอกเรื่องจริงเรื่องดีนะ ไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อไม่จริง ไม่เกิด แต่พอมีใครมาโกหกนะเชื่อเลย เพราะเป็นวิบากกรรม อย่าไปคิดว่าเขาโง่ ไม่ใช่ เจ้ากรรมนายเวรพาให้คิดแบบนั้น แล้วคนที่เคยโกหกกับคนที่ผิดศีลข้อนี้มา ซื้อของก็ซื้อแพงกว่าคนอื่นนะ อย่างเช่น เอ่อ คนอื่นเขาซื้อแตงโมลูกขนาดนี้สามสิบ คุณซื้อห้าสิบ <laughs> ของสิ่งนี้ควรจะซื้อพันหนึ่ง
ด้านนี้ แก้โดยวิธีไงครับ
แก้โดยวิธีสร้างพีระมิด ไม่มีเงินคุณก็โมทนากับคนที่เขาทำ
ค่ะ
หรือใช้แรง ถ้าคุณมีเงิน มีเยอะคุณก็ทำสักเก้าบาท
ค่ะ
ถ้ารวยมากๆแล้วจะตัดเวรตรงนี้ แล้วอธิษฐานขอให้ได้หนี้คืนใช่ไหมคะ ก็เก้าสิบเก้าบาท หรือแล้วแต่
ค่ะ
คุณก็แล้วกัน แต่ว่าให้ใช้เลขเก้าสิบเก้าเป็นหลักสำคัญ ให้ลงท้ายด้วยเก้าสิบเก้าเป็นรหัสแก้กรรมที่เบื้องบนมาสื่อไว้จำนวนเงินที่เขาเป็นหนี้คุณเท่าไหร่คะ
พร้อม
สามแสนสามแสนกว่า
สามแสนสามแสนกว่า
ค่ะคุณอาจจะได้มามากกว่านี้อีก แต่อาจจะได้มาจากทางอื่นก็ได้
อ๋อ
ค่ะ ก็ ก็เนื้อจะถามอาจารย์ไหมที่ตาน่ะ
เนี่ย
ไม่ได้เขียนมาไม่คุย
เอ่อ ไม่คุยแล้วแถมแถมแถม
จ้ะ ไม่แถม คนอื่นนั่งสลอนเลยสงสารเขามั่งเด็กไปได้แล้ว
ไปขนดินกันก่อน
<laughs> เนาะ
ร้องไห้เลย
ร้องไห้ร้องไปเถอะไม่สงสารหรอกสัจจะที่ทุกคนจะต้องรับก็คือหนึ่งทำบุญให้ทานอย่างง่ายๆทำทันทีเลยวันนี้กลับไปเริ่มทำเลยหาบาทที่เป็นบาทเล็กๆนะคะหรือ
ไปปลุกแบบเป็นกระต่ายได้ไหม
ได้ใส่แก้วใส่ถ้วยใส่กะลาได้ทั้งนั้นใส่ถุงพลาสติกไว้ยังได้เลยแต่ใจเราตั้งมั่นว่าอันนี้เป็นเงินที่เราจะใส่บาตรวันละสักหนึ่งบาทหนึ่งสลึงแต่ให้ทำเป็นประจำ
ได้ทั้งนั้นใช่ไหมคะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่าให้เดือดร้อนเงินจำนวนนี้ทำแล้วต้องมีความสุขต้องสนุกในการใส่นะคะจะใส่เช้าสายบ่ายค่ำได้ทั้งนั้นแต่ให้ทำอย่างสม่ำเสมอและอธิษฐานว่าเงินจำนวนหนึ่งบาทหรือจำนวนเท่าไหร่ที่เราใส่เนี้ยเป็นปัจจัยที่เราจะทำทานใหญ่น้อยทุกๆทานนะคะจะซื้ออาหารให้สัตว์
ค่ะ ค่ะ
ทำบุญไถ่ชีวิตเป็นค่าอาหารพระภิกษุสงฆ์ ทำสังฆทานวิหารทานธรรมทานทุกทานนะคะแล้วก็ให้รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์นะคะข้อสองนะคะรักษาศีลห้าต้องทำให้ได้ทุกข้อเลยแล้วก็ทำสมาธิเจริญวิปัสสนากรรมฐาน
เราก็เจอว่าการฝึกสมาธิเนี่ยมันได้ประโยชน์มากมายหลายอย่างทีเดียว
ค่ะ
นะครับนะฮะผมก็เลยฝึกต่อไปปรากฏว่า
ค่ะ
มีรางวัลอะไรในโรงเรียนผมได้ที่หนึ่งหมดกวาดมาหมดเลยนะฮะแล้วก็พอถึงเวลา
กวาดหมดเลย
สอบเข้ามหาวิทยาลัย ก็ได้คะแนนยอดเยี่ยม เข้ามหาวิทยาลัยที่หนึ่ง
เป็นที่หนึ่งหมด
ได้เข้ามหาวิทยาลัยเคมบริดจ์มหาวิทยาลัยที่ดีที่สุด
โอ้โหเคมบริดจ์นี่ถือว่า
นะฮะก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้ว
popular ที่สุดเลยค่ะ
ครับแย่งกันเข้า
ใช่ค่ะเข้ายากค่ะ
เข้ายากมาก เราก็สอบเข้าไปได้
ไม่แน่จริง
ครับ
ไม่มีสิทธิ์เลย
ตอนนี้พอสอบเข้าไปแล้วเนี่ย ผมฝึกสมาธิวันละชั่วโมงตอนนั้น นะทุกวันวันละชั่วโมง
ค่ะ
เรียนหนังสือไปนิดเดียว นะฮะ ก็สองปีนะครับอยู่ที่นั่นสองปี
ค่ะ
อาจารย์ที่เป็นที่ปรึกษาบอกว่าเธอไม่ต้องเรียนอะไรละเธอรู้เรื่องหมดแล้วจบได้ละจะมอบปริญญาตรีให้
เหรอคะ
นะ นั่นเรียนแค่สองปี
ที่จริงเขาต้องหลักสูตรสี่ปี
ก็อย่างน้อยสามปีในประเทศอังกฤษจะสามปีนะครับ
ค่ะค่ะเร็วที่สุดคือสามปี
นะตอนนี้ผมสองปี ก็บอกไม่มีอะไรจะสอนละเธอรู้เรื่องหมดละนะฮะ
อ่า
ก็เลย มอบปริญญาตรีให้ผมแล้วก็แถมปริญญาโทให้ด้วยเรียนแค่สองปีนี้
อ่าแล้วก็เอ่อไปเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในชีวิตของตนเอง ได้เข้ามาที่นี่แล้วมารับรู้ว่าตัวเองได้ทำกรรมอะไรจึงได้เจ็บป่วยเป็นโรคต่างๆ ได้เบียดเบียนชีวิตคนและสัตว์มา เล่าทุกวันเจอใครเล่าหมด อย่าพยายามที่จะไม่เล่า ยิ่งเล่ามากยิ่งหายเร็วหายขาด อันนี้เป็นบุญไถ่ชีวิตในการเล่าเนี่ยนะคะ ดีกว่าปล่อยนกปล่อยปลาปล่อยไก่ปล่อยเต่าอีกนะคะค่ะ แล้วก็เงินที่ใส่บาตรไว้ถ้าไม่รู้จะเอาไปไหนก็ให้เอามาร่วมสร้างพีระมิดสร้างสถานปฏิบัติธรรม แล้วก็สร้างสิ่งต่างๆในนี้เพื่อเป็นการตัดเวรหนีกรรม วันละหนึ่งบาทคงจะไม่เดือดร้อนนะคะ
ไม่เดือดร้อนค่ะ
ค่ะ แล้วนอกจากนั้นก็ให้มาใช้แรงกาย
ค่ะ
ในการสร้าง เพราะวันนี้ทุกคนได้พิสูจน์แล้วว่าในการใช้แรงกายนั้นให้ผลอย่างไร
ใช่
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วคนที่หายวันนี้ทันทีเนี่ยให้เล่า เพราะว่าถ้าไม่เล่าจะกลับมาเป็นอีก
ตั้งอยู่น้ำยังกระเพื่อมเลยนะ
ตั้งอยู่เฉยๆน้ำกระเพื่อมได้
ฮะ ไปกิ้งอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะแก้วเดียวด้วยนะ
น่าเดิน
แก้วนี้ไม่เป็น
มือแดดดูนี่นะดิ้นอยู่แก้วเดียวเอง เนี่ยฮะ
<laughs> มาก่อนหายก่อนรวยก่อน
วันนี้ ก่อนเลยก่อน
<laughs> มาก่อนหายก่อนรวยก่อน
คืนนี้คืนนี้เราไม่ต้องทำงาน
เอามานั่งด้วยกันมานี่ มาเร็วๆ
ฮะ
<laughs> ก็เมื่อกี้บอกแล้วอ่ะ ก็เมื่อกี้บอกแล้วว่าใครมาก่อนหายก่อนรวยก่อน
ได้ก่อนรวยก่อนไม่ลุก
นะคะ แล้วก็เล่าอย่าให้เหลืออะไรเลยนะ ให้หมดไส้หมดพุงเลยว่า
วันนี้หนูยังไม่ได้สูบบุหรี่สักตัวเดียว
อ่า
ใช่ไหมอ่าเล่าเดี๋ยวฟังฟังเขาก่อนเดี๋ยวให้หนูเล่าแน่ๆอ่าเป็นยังไงคะวันนี้มา
ครบยี่สิบสี่ชั่วโมง
วันนี้ที่มานะคะ
หนูไม่เอากลับไปเหรอมี
อ้าวเดี๋ยวฟังเขาฟังเขาค่ะ
มีเดี๋ยวไปถ่าย
ดิฉันมันก็
วันนี้
ปวดหัวไหล่
ค่ะ
แล้วก็ปวดเอว
ค่ะ
ตานี่จะผ้ามัว
ค่ะ
ค่ะ พอไปขนดิน แล้วก็ไปเก็บใบไม้อะไรมาเนี่ยค่ะ ดีขึ้นแล้วตานี่ตะกี้นี้นะคะที่ดื่มน้ำพีระมิดไปเนี่ยค่ะ
คน
ค่ะ
ที่บอกอาจารย์ว่ามันยังผ้าผ้าอยู่นะนี่เวลานี้นะสว่างเลยค่ะ
ค่ะ เหรอคะ
ค่ะใสเลยเนี่ยสว่างเลยค่ะ
แล้วอาการที่ปวดเมื่อย
ค่ะนี่หายเลยค่ะ
หายจาก
ธรรมดาเขาเขาไม่กล้าแม้กระทั่งยกอาหารสุนัขอาหารสัตว์
ค่ะ
ยกแค่สักสิบโลห้าโลยังไม่ยกเลยยกไม่ได้
สิบห้าโลเนี่ยยกอาหารหมาสิบห้าโลนะผมรู้สึกตึง
สิบโลก็ยกไม่ได้ ถ้ายกแล้ววันนี้ไม่ต้องพูดกันเลย
อ่า
ปวดทั้งวันเลย
แล้วคุณต้องทำไงอะเวลาเขาปวดน่ะ
ก็นวด <laughs> ก็ก็กุศโลบาย
<laughs>
นอน
ก็คือ
นอน
ก็คือ
<laughs> นอนแล้วให้เขาเหยียบ
เอาเท้าเนี่ยไปเหยียบ